โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันเองเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเพื่อนๆรายการว่าสำหรับใครที่ยังเลือกตัวละครและก็เลือกการ์ดสกิลเนี่ยที่เราจะได้เปิดกาชาฟรี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งนะครับที่เป็นของขวัญจากจักรพรรดิเวทมนต์ใช่ไหมเราต้องเล่นเนื้อเรื่องบทที่สามตอนที่สามจบก่อนเนี่ยเราจะเลือกตัวละครอะไรดีที่สุดการ์ดสกิลอะไรดีที่สุดเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดให้ฟังแล้วกันต้องขอย้ำนะครับว่ามันอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับเพื่อนๆลองไปพิจารณากันดูเอาเองแล้วกันว่าตัวเองเนี่ยขาดเกินอะไรหรือว่าต้องการอะไรเพราะว่า ไอ ดี แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับขอย้ำนะเพราะฉะนั้นต้องพิจารณากันดูเอาเองแล้วกันอ่ะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมนะครับถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างเข้ามาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกนะครับอันนี้เป็นตัวของคลิปวิดีโอที่ผมเปิดกาชาไปประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งครับใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบแปด นาทีนะแล้วก็ตัวละครระดับ เอส อาร์ เนี่ยมีให้เลือกประมาณนี้อ่าไล่ตั้งแต่ตัวของอ่าวิลเลียมแจ็คเดอะริปเปอร์อ่าหัวหน้าหน่วยเหยี่ยวเงินใช่ไหมชาร์ลอตนะครับแล้วก็เฟอร์โกเลียนหัวหน้าอ่ารองหัวหน้าหน่วยราชสีห์ลิวใช่ไหมอ่าลาเดสนะครับแซลลี่มาร์สแล้วก็ตัวของโลตัสนะครับแล้วก็การ์ดสกิลเนี่ยจะเป็นตัวของการ์ดสกิลของตัวเขาเองเลยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการ์ดสกิลของแบบแต่ละตัวละครเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตัวละครเนี่ยแล้วก็เรื่องของการ์ดสกิลเนี่ยถามว่าเราควรเลือกอะไรดีที่สุดอันเนี้ยต้องถามว่า ไอ ดี เพื่อนๆขาดอะไรส่วนใหญ่แต่ละคนเนี่ยจะชอบขาดลาเดสกับวิลเลียมเพราะว่าโลตัสแล้วก็มาร์สเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเอาได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วใช่ไหมเลยจะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเรื่องตัวละครเนี่ยจะมาติดที่ตัวของวิลเลียมแล้วก็ลาเดสถูกไหมถ้าเป็นผมอ่ะผมมองว่าใช้งานอเนกประสงค์หลากหลายลงได้แทบจะทุกอย่างเนี่ยนะครับผมมองว่าลาเดสมันจำเป็นแล้วก็สำคัญมากกว่าวิลเลียมด้วยซ้ำเพราะว่าวิลเลียมเนี่ยตีบอสเนี่ยบางทีเราก็ได้ใช้อยู่นั่นแหละแต่ว่ามันมีตัวอื่นมาแทนที่มันได้เยอะแต่ว่าบางทีการตีบอสอ่ะถ้าเราไม่มีลาเดสอ่ะโดน stun โดน stun โดน skill ตายเลยนะครับตัวเนี้ยมันทำให้เราสร้างโล่ได้ได้รับ damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามีการ์ดสกิลเนี่ยลด damage ลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับสถานะผิดปกติอะไรเลยตราบใดที่มีโล่เอามาใช้คู่กับโนเอลได้ patch ปัจจุบันมันเป็นลาเดสโนเอลจูเลียสแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือวิลเลียมนี่แหละปัญหานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นในอนาคตที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเล่นยาวๆแล้วก็ อารมณ์ประมาณแบบเราอยากใช้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็เน้น พี วี พี เนี่ย ผมมองว่าตัวของวิลเลียมเนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าวิลเลียมมัน speed เร็วมากๆ น่าจะเร็วที่สุดในเกมแล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบหก เลย ถ้าเทียบกับตัวของแบบว่าไอตัวฟิลลันแล้วก็วันช็อตเนี่ยนะ speed หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เร็วไม่เท่าตัวของอ่าวิลเลียมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเน้น speed จริงๆเนี่ยต้องเล่นวิลเลียม แต่ก็อย่างที่บอกต้องอัพตัว ห้า ดาวตันนะ เพราะฉะนั้นตัวละครสีฟ้าเนี่ยผมแนะนำว่าก็ใช้ไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวคิดว่าถ้าใครขาดวิลเลียมแล้วก็ลาเดสแนะนำว่าลาเดสเพราะว่าใช้งานอเนกประสงค์เนี่ยมันลงได้ทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับเนาะขนาดบอสด่านสีแดงอย่างเงี้ยมันก็ยังใช้ลงได้เลย อย่างเช่นบอสล่าสุดอย่างเงี้ยบอสไอตัวโกเลมน้ำแข็งใช่ไหมที่เป็นธาตุเกราะสีแดงนะแล้วก็สายโจมตีสีแดงใช่ไหมใช้ตัวลาเดสลงก็ได้ครับใช้มิโมซ่าลงก็ได้มันขึ้นอยู่กับทีมที่เราจะต้องใช้ไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ตัวนี้เอามายืนค้ำก็ได้ ถ้าเราแบบกลัวตายเพราะว่าเกราะมันสร้างทีเป็นแสนนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเอาอเนกประสงค์เนี่ยแล้วก็เอาตัวนี้เลย แล้วก็เรื่องของการ์ดเนี่ยผมมองว่าในบรรดาการ์ดเนี่ย ลาเดสโกงสุดลาเดสเนี่ยนะครับการ์ดของเขา passive คือเริ่มต้นจะได้ในส่วนตัวของแบบว่าพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตัวของพลังชีวิตสูงสุดเนี่ยเปลี่ยนเป็นโล่ให้เลยทุกๆ turn แล้วก็มันทำให้ skill สองของลาเดสอ่ะนะครับต้องเข้าใจก่อนว่า skill สองมันน่ะจะได้เอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มขึ้นมาเป็นรับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ skill ของเขาอยู่แล้วเนี่ยคือเป็นการโจมตีศัตรูทั้งทีมแถมเพิ่มเกราะให้ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn ไอ้เหี้ยการ์ดมึงโกงมากมันมันโกงมากครับในปัจจุบันนะแล้วก็คราวนี้มันจะมีอีกคำถามหนึ่งนะครับที่บางคนถามมาว่าระหว่างลาเดสกับตัวของมาร์สเลือกตัวไหนดีอันนี้ก็ยากแล้วเพราะว่าเป็นสายแท้งเหมือนกันแล้วก็มันเก่งพอๆกัน มาร์สเป็นสาย ซี ซี เลยเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับ damage แบบว่าประเภทแบบว่า debuff ด้วยเริ่มต้นเกมอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำถ้ามีมาร์สอ่ะ มันจะเป็นสายแบบเอาตรงๆนะถ้าอยากเล่นแท้งอ่ะนะครับก็คือ โนเอล จูเลียสมาร์สแล้วก็ลาเดสเอาไปพร้อมกันเพราะว่ามาร์สมันกันสถานะผิดปกติได้ turn แรกนะครับแล้วก็มาร์ส skill ประสานดีที่สุดในเกมแล้วมั้งเพราะว่าโจมตีศัตรูเนี่ยทั้งทีมมีโอกาส stun สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออมันเลยแบบค่อนข้างเก่งมากๆเป็นตัวละครที่มียั่วยุอ่ามีแบบว่า stun สอง skill stun หมู่หนึ่ง skill stun เดี่ยวหนึ่ง skill โอกาสคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งโคตรเยอะนะครับแถม skill เขายังลดเกราะการันตีแน่นอน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เออแถมตัวละครมันยังได้รับ damage น้อยลงด้วยเมื่อใช้ skill อย่างเงี้ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องเหมือนกันเก่งใน พี วี พี เหมือนกันแต่ถ้าจะเทียบ tier นะตัวของลาเดสก็ยังจะ tier สูงกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงเปิด tier ให้เพื่อนๆดูเลยละกันแล้วก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าจะเลือกประมาณไหนเดี๋ยวขออนุญาตเปิด tier ให้ดูก่อนนะครับ เปิด tier ให้ดูเลย แล้วก็ตัดสินใจกันเอาเอง แล้วก็เดี๋ยวเปิดของญี่ปุ่นให้ดูด้วยนะครับ เป็น พี วี พี ประมาณนี้จะได้ตัดสินใจไปเลยว่า เอ้ยแบบเราจะเลือกเล่นแบบไหนประมาณไหนดีประมาณนี้ เพราะว่าบางคนก็ตัดสินใจไม่ได้ แต่ tier ตัวละครปัจจุบันเนี่ยลาเดสเนี่ยมันสูงสุดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะเทียบการใช้งานเนี่ยใช้งานจริงใน พี วี พี นะ ใช้ใช้งานจริงใน พี วี พี เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นตัวของวิลเลียมใช้ พี วี พี เพราะว่ามันมีตัวของอ่าไอตัว ไอตัวแบบว่าอะไรอะ ไอไอตัวแบบว่าอ่าชาร์ลอตครับมันจะมีชาร์ลอตอ่า มันจะมีชาร์ลอตมาแทนที่ตัวของวิลเลียม แล้วก็มันจะแบบว่ามีการสลับสับเปลี่ยนกัน หลักๆเนี่ย พี วี พี ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ พี วี พี ในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นวิลเลียมนะครับวิลเลียม วิลเลียมชาร์ลอตซีซั่นหกนะครับชาร์ลอตซีซั่นหกอ่าแล้วก็จูเลียตแล้วก็อาจจะเป็นโนเอลหรือไม่ก็เอาตัวของแบบว่าแอสตาร่างครึ่งปีศาจนะครับแล้วก็เอามาใส่กับตัวของราชินีแม่มดประมาณนี้อ่าหรือไม่ก็อาจจะเล่นแบบว่าตัวฟาน่าแม่งเก่งชิบหายนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเลยปัจจุบันมันเป็น meta ของแบบว่าไอตัวอันนี้จริงๆนะครับเป็นตัวของแอสตาจริงๆเลยนะ meta ปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาดู tier พี วี พี นะอันนี้คือ tier พี วี พี ลาเดสอยู่ tier สูงสุดนะครับแต่ว่าวิลเลียมอยู่ tier นี้แต่ถ้าใช้งานจริงส่วนใหญ่ก็ใช้วิลเลียมทำไมถึงใช้วิลเลียมเพราะว่าปกติเขาจะใช้ตัวของอ่าชาร์ลอตล่างซีซั่นสี่เนี่ยแทนที่วิลเลียมเพราะว่าเก่งกว่าวิลเลียมแต่ปัจจุบันมันมีชาร์ลอตซีซั่นหกที่เก่งกว่าชาร์ลอตซีซั่นสี่มันเลือกใส่ตัวละครซ้ำได้หนึ่งตัวเขาเลยเลือกใส่เป็นชาร์ลอตแล้วเอาตัวของวิลเลียมเนี่ยเข้ามาแทนที่ชาร์ลอตตัวนี้ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยมันกลายเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเล่นแบบถ้าจะเลือกแบบตัวของแบบ อเนกประสงค์นะถ้าเลือกแบบว่าพวกแบบใช้งานอเนกประสงค์อ่ะผมมองว่าไปเล่นแบบประมาณเนี่ย นะครับนี่ เนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหมสังเกตมันก็จะมีวิลเลียมเห็นไหมนะครับลาเดสเนี่ยไม่ค่อยเห็นมันจะอยู่อันดับเนี่ยประมาณนี้อันดับสิบเอ็ดประมาณนี้อ่าเห็นไหมนะครับวิลเลียมเนี่ย พี วี พี ใช้เยอะกว่าเพราะว่ามันเป็น meta ของชาร์ลอตซีซั่นหกเขาก็เลยเอาชาร์ลอตซีซั่นสี่ออกแล้วก็เอาตัวของวิลเลียมเข้ามาแทนแล้วก็ถ้าเรามาดู tier เนี่ยทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าตัวของเนี่ยลาเดสเนี่ยค่อนข้างตึงมือเหมือนกันนะถ้าอยากเอาคุ้มค่าหน่อยก็ใช้พวกนี้มานะประมาณนี้แล้วกันแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับนะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็คราวนี้ถ้าเรามาดูเรื่องของแบบว่าไอตัว skill แล้วกันนะ skill เนี่ยนะครับอ่ะเอาเอาเอาพูดอีกรอบแล้วกันเนาะว่ามาสกับตัวของอ่าลาเดสเนี่ยถ้าใครมีโนเอลเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเลือกลาเดสดีกว่านะครับเลือกลาเดสดีกว่าเพราะว่ามันเอามา support กับโนเอลได้ด้วยมันเกาะไม่แตกโนเอลก็แบบสักเคาน์เตอร์รัวๆเคาน์เตอร์รัวๆแต่ถ้าเราอยากเล่นทีมแท้งหรือว่าทีมถึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นสองตัวก็ได้แต่ถ้าตัดสินใจไม่ได้เนี่ยถ้าเรามีโลตัส อ่าเรามีตัวละครสีฟ้าอย่างเช่นจูเลียสเรามีตัวของวิลเลียม แนะนำว่าเป็นไปได้เนี่ยก็เอาตัวของมาร์ชไปเลย เล่นทีมนี้ก็ได้จูเลียสมาร์ชโลตัสแล้วก็วิลเลียมทีมฟ้ารอตัวละครอะไรครับ เรารอตัวละครตัวของชาร์ลอต ชาร์ลอตซีซั่นสี่เนี่ยถ้ามีตัวละครสีฟ้าครบทีมใบ้ศัตรูเลยหนึ่ง turn เริ่มต้นเกมเนี่ยมันโกงมาก มันจะเป็น meta ใหม่ ถ้าชาร์ลอตมาเนี่ยมันจะเป็น meta จูเลียสอ่า ลาอ่าตัวของโลตัสมาร์ชแล้วก็ตัวของชาร์ลอตมันจะเป็น meta แบบมานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเลือกแบบอนาคตอ่ะก็เอาตัวของมาร์ชมาก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ถ้ามีโนเอลผมว่าเอาลาเดสดีกว่า มันผ่านด่านลง dungeon เอาตรงๆนะ ผมกล้าพูดได้เลยว่าลาเดสอ่ะมันใช้ผ่าน dungeon หอคอย แปดสิบ ได้ดีมากๆ มันปั๊มโล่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  แต่เราก็ใช้มาร์ชได้เหมือนกันนะแล้วแต่เพื่อนๆเลยอยากต้องการ stun หรือว่าปั๊มโล่ถึกๆก็แล้วแต่ แต่เรื่องของการ์ด skill เนี่ย ต้องถามเลยว่าเพื่อนๆมีตัวละครอะไรบ้าง ผมแนะนำว่าเลือกตัวละครที่มีนะครับ มันจะส่งผลดีที่สุด ถ้าให้ผมเลือกเนี่ยจาก tier การ์ดเนี่ย ผมมองว่าลาเดสโกงสุด การ์ดลาเดสโกงสุดแล้ว ลองลงมาเนี่ย ลองลงมาเนี่ย ผมมองว่าเป็นโลตัส แล้วก็มาร์สแล้วก็ค่อยเป็นตัวของวิลเลียม เพราะว่าวิลเลียมเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับแบบว่า skill ต้านทานสถานที่ผิดปกติ turn หนึ่งแล้วก็ได้รับฮิวเลือด หกเปอร์เซ็นต์จากพลังชีวิตสูงสุดของวิลเลียมใช่ไหมซึ่งถ้าเราเป็นตัวเปิดก่อนเนี่ยมันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่าเปิดก่อนปุ๊บยังไงเราก็ได้เปิดอยู่แล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเสียเปล่ามันต้องใช้เป็น skill รองอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นลาเดสเนี่ยเริ่ม turn มาได้เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากเลือดสูงสุดเป็น barrier up เต็มนะ บวกเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น barrier แถม skill มันโกงครับ skill มันอ่ะได้รับ damage มันเป็นสถานะได้รับ damage น้อยลงอ่ะนะครับมันเป็น skill ที่แบบโอ้เลอะเทอะมากครับถ้าจะให้พูดเลย skill ของลาเดสนี่เป็นอะไรที่แบบเนี่ยนะทำให้เราได้รับผลต้านทานความเสียหายเลเวลห้านะครับต้องบอกก่อนว่า skill เลเวลสามเนี่ยคือลดความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลเวลห้าเนี่ยน่าจะประมาณ สามสิบห้าอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้การ์ดมันถือว่าโกงสุดเลยมั้งตอนนี้นะครับไอ้นี่แล้วก็ลองลงมาเนี่ยผมว่าเป็นโลตัสเพราะว่าโลตัสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ห้า up เต็มเนี่ยมันโกงมากมันจะลดความเร็วเนี่ยถาวรเลยเรื่อยๆการโจมตีเนี่ยนะครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดความเร็ว สองเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถ stack up เต็มเนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์เลยมันสามารถ stack ได้ด้วยถ้าเราโจมตีธรรมดาโจมตีธรรมดาเนี่ยอีกฝ่ายโดนลดความเร็วเนี่ยจาก skill ของโลตัสเนี่ยมันจะมีลดความเร็วอยู่แล้วนะครับนะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม up เต็มก็เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเนี่ยคือมันจะโกงแบบโกงมากในการโจมตีธรรมดาถ้าเรา up skill ไปด้วยอ่าเพราะฉะนั้นมันจะลดความเร็วลดความเร็วลดความเร็วไปเรื่อยๆลองลงมาก็เป็นมาร์ชครับมาร์ชเนี่ยถ้าเรายิ่งโดนตีเนี่ยเราจะได้เสริมกำลังนะครับเสริมกำลังสูงสุด สี่ ขั้นประมาณนี้แล้วก็จะ reset ก็คือมันจะโดนตีโดนตีโดนตีมันจะเพิ่มกำลังเพิ่มกำลังเพิ่มกำลังถ้าเราโจมตีปุ๊บเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นแล้วก็ reset ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือวิลเลียมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่เราจะเลือกแล้วกันนะครับส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าเรามีตัวละครตัวไหนเนี่ยก็ให้เลือกการ์ดตัวนั้น ถ้าเราขาดการ์ดตัวไหนก็ให้เลือกตัวนั้น แนะนำว่าถ้าเรามีวิลเลียม มีตัวของลาเดส มีมาร์ชอยู่แล้ว การ์ดที่ควรเลือกก็คือโลตัส ไม่ต้องเอาการ์ดซ้ำนะครับ เอาการ์ดใหม่ไปเลยมันดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของตัวละครเนี่ย อย่างที่ผมบอกไป ถ้าเรามีตัวอะไรแล้ว ถ้าเรามีตัวครบแล้ว อย่างเช่นตัวของโลตัส วิลเลียม มาร์ชนะครับ อ่า ตัวของลาเดสอย่างเงี้ย แซลลี่นะครับ แล้วก็ตัวละครแบบอื่นๆเนี่ย ถ้าเราขาดตัวไหนก็ให้เลือกตัวนั้น แต่ผมแนะนำว่าอย่าไปเลือก สี่ ตัวละครนี้ก็คือรองหัวหน้าหน่วยราชสีห์นะ แล้วก็เฟอร์โกเลียนหัวหน้าหน่วยราชสีห์ไอตัวเหยี่ยวเงินไม่ต้องเลือกนะครับ แล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์ไม่ต้องเลือก นอกนั้นเลือกได้หมดเลย ถ้าใครมีตัวครบแล้วอ่ะ เลือกได้หมด ถ้าถามว่าอยากให้เลือกตัวไหนเนี่ย ลาเดสครับ เพราะว่าลาเดสเนี่ยถ้าอัพสองดาวเนี่ย อีฝ่ายโจมตีเรามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะติดยั่วยุ เพราะฉะนั้นตัวละครแม่งจะไร้สาระมากใน พี วี พี มันน่ารำคาญครับ ตัวมัน สอง ดาวก็เก่งแล้ว เพราะว่า ห้า ดาวเนี่ยจะเปลี่ยนจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราอัพแค่ลาเดสสองดาวแล้วก็ไปอัพตัวอื่นต่อได้ แล้วก็ตัวละครที่ผมแบบว่าแนะนำของระดับ เอส อาร์ เนี่ย ก็จะเป็นตัวของวันทอสนะครับ ฟินลัน อ่า ชามี่นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้เอาไว้ตีบอส แล้วก็ตัวของโซมารอนประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็เฉยๆนะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมีไอตาแก่ที่ทำให้เราโจมตีศัตรูที่แพ้ทางเราแรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือตัวนี้ในอนาคตเนี่ยมันจะเก่งมากนะครับ ในอนาคตเนี่ยไอตาแก่ตัวเนี้ยที่จะมาพร้อม patch ต่อไปที่มาพร้อมกับเคียโต้แล้วก็อ่าคาโนเนี่ย เก่งมาก ทำให้เราโจมตีบอสแรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าอีกฝ่ายแพ้ทางจาก skill สองครับ โคตรโกงเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะเป็นตัวตีบอสเลย ถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยจาก tier list ที่ผมมีนะ นี่ครับ ถ้าเป็นสาย พี วี อี หรือว่าตีบอสเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ติดนะครับ เนี่ยเห็นไหมติดนะ เพราะฉะนั้นตัวละครพวกนี้มันใช้ในการตีบอสได้เหมือนกัน อ่า ประมาณนี้แล้วกัน เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณากันดูเอาเองแล้วกันว่าเพื่อนๆขาดตัวละครไหนหรือว่าขาดเหลืออะไร เพราะว่า ไอ ดี แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แนะนำว่าเป็นไปได้เลือกตัวละครใหม่ อย่าเลือกตัวละครซ้ำนะครับนะ แต่ว่าถ้าเราได้ตัวละครที่ดีหมดแล้วเนี่ย ให้เลือกตัวละครซ้ำที่เราต้องการก็ได้ แนะนำถ้าใครจะ พี วี พี ก็อัพตัวของลาเดสมานะครับ ถ้าใครเน้นระยะยาวก็แน่นอนลาเดส แล้วก็ตัวของวิลเลียม โลตัส แล้วก็มาร์สเนี่ย ตามต้องการเลยแล้วแต่เพื่อนๆเลยตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตัวเชียร์ลาเดสนะ และหลายคนก็เชียร์ลาเดส เพราะว่ามันมันเล่นง่ายครับ บอกเลยว่ามันเล่นง่าย เก่ง พี วี พี เก่ง พี วี อี เก่งตีบอสนะ มันยิ่งดาวเยอะมันก็ยิ่งเก่งนะครับ ก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกัน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ